เคยได้ยินว่า Emirates เนี่ยเขาให้ใส่สูทใหญ่กว่าตัวเองไซส์หนึ่งจริงไหมคะ
จริงยูนิฟอร์มวันที่เราไปรับอะพวกแจ็คเก็ตพวกกระโปรงเขาจะให้ใหญ่เขาก็จะบอกบอกว่าเดี๋ยวอยู่ๆไปมันจะพอดีเอง
จริง สายตะวันออกกลางอ่ะคนชอบเข้าใจผิดจริงๆสายมันจะค่อนข้าง
อืม
conservative นะคะเขาด้วยความเป็นสายที่อยู่ในประเทศอิสลามอ่ะเออเราก็ไม่ได้อยากเน้นเรื่องรูปร่างอื
อืมรัดรูปอะไรอย่างเงี้ย อื
ม
มอ่ะ
หมวกของโค้ชสองคนต่างกันยังไงเหรอคะ
อ่าก่อน
อ่า ให้ทายให้ทายว่าอันไหนเป็นยูนิฟอร์มเก่า
ซ้ายอากาศ
อ่า
อ่าใช
อันเนี้ยหม่วกรุ่นเก่ายูนิฟอร์มเซ็ตเก่า
ตอนโค้ชเข้าไปโค้ชเข้าไปปีไหนปีไหน
อันนี้ สองพันห้า
อ๋อมนเข้าสองพันหกก็จะเป็นตัวนี้ก่อนใช่แล้วเขาก็เพิ่งเปลี่ยนเป็นตัวนี้
ยังเป็นตัวนี้ใช่ ก็จะเป็นยูนิฟอร์มเซตนี้ซึ่งยังคงใช้จนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นถ้า
อืม นี้
Emirates รุ่น senior มากจะมีอันนี้
มีอันนี้ด้วย
ที่เขาบอกว่าสายแขกอะค่ะไม่ดู
อ่า
บี เอ็มไอ แต่ส่วนใหญ่เขาก็รับคนที่สมส่วนจริงไหมคะ
ก็ต้องสมส่วนน่ะ
อืมคือเขาไม่มีกำหนดกะเกณฑ์
อื
บี เอ็ม ไอ
ม
ตายตัวแต่ว่าก็คือเป็น บี เอ็ม ไอ ที่อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งนี้ก็คือ
อืม